สวัสดีค่ะ อยู่กับทรายแล้วนะคะ แล้วก็อยู่กันที่เดิมที่ GTY AUTO Shop ค่ะ ตอนนี้นะคะกระแสรถไฟฟ้าเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับรถไฟฟ้า BYD ทั้งสองคันนี้ค่ะ เดี๋ยวทรายจะพาทุกคนนะคะ ไปพูดคุยกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นุกนะคะ เจ้าของรถ BYD คันนี้เลยค่ะ วันนี้พี่นุกมาทำอะไรที่ GTY คะ
วันนี้มาปลดล็อกตัวจอ Android นะครับ ให้ใช้ Android ได้เต็มรูปแบบเลยนะครับ
แล้วพอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
คือปกตินะครับ เวลาผมดูหนังฟังเพลงเนี้ย ผมก็ต้องเสียบสายแล้วก็ต่อจากมือถือเพื่อเปิดเข้าเครื่องนะครับ แต่เปิดเข้าจอโอเค แต่ตอนนี้คือผมแค่แชร์ hotspot จากมือถือนะครับ ก็สามารถเล่นฟังก์ชันได้เพิ่มนะครับ ดู YouTube ดู Netflix นะครับ แล้วก็แอปต่างๆ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัว G-Box เนี่ยไว้สำหรับเพิ่มแอปพลิเคชันได้ด้วย สามารถเชื่อมต่อกับพวก Instagram Facebook สามารถเล่นผ่านหน้าจอได้เลย
ทั้งหมดนี้พี่นุกมาติดที่ GTY ใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ติดตั้งเร็วมากประมาณไม่ถึง
อืม
ห้า นาทีอ่ะ
ไม่ถึง ห้า นาทีติดตั้งเสร็จแล้ว
ใช่
โอ้
สิบ นาทีทำเป็นหมดเลย
อืม
สะดวกมากครับ
ก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็มาได้ที่ GTY เลยค่ะ เห็นว่าพี่นุกเนี่ยมาสองครั้งแล้วติดใจอะไรที่ GTY คะ
คือเขามีโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย พิเศษเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เรียกได้ว่า หนึ่งหมื่น บาทมีทอนนะคะ แล้วก็ได้ไปทั้งหมดเลยเหมือนที่พี่นุกทำเลยวันนี้
เหมือนของผมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kevlar รอบคันนะครับ ตัวคลิกท้ายเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ปลดล็อกหน้าจอ Android ให้ใช้งานพวก YouTube ก็พวก Netflix ทั้งหมดนะครับ
และนอกจากเขาจะมีโปรโมชั่นแล้วนะคะ ที่นี่เขายังมีอย่างอื่นที่พี่นุกติดใจด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้มารอบที่สองแล้วนะครับ ก็คือบริการนะครับ บอกเลยว่าปลดล็อกตัวจอ Android นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ แล้วก็ติดทุกอย่างรอบคันนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงครับ
เรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ อย่างนี้แบบว่าถ้าคนที่เขาอยู่ในกลุ่มของ BYD เหมือนกันเนี่ย อยากให้แบบพี่นุกแบบฝากแนะนำ GTY หน่อยได้ไหมคะ
คือต้องบอกเลยว่าในกลุ่มนะครับ แนะนำที่นี่เป็นอันดับต้นๆ นี่ดูจากคันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็มาจากในกลุ่มเหมือนกันนะครับ
นี่ค่ะ
มาติดตัวคลิกท้ายเซนเซอร์นะครับ เขาผมก็ดูจากในนั้นแหละ แล้วก็มีคนแนะนำมาบอกว่าที่นี่ติดตั้งโดยช่างฝีมือนะครับ แล้วก็ชำนาญงานมาก ที่สำคัญคือรวดเร็วด้วยนะครับ ที่นั่งรอสะดวกสบายมากด้วยครับ
โปรโมชั่นนี้ สิบ คนเท่านั้นนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะทุกคน